ใครพูดอะไร
พี่เอานี่มา
ทำอะไรนะครับก็รับผิดชอบตัวเองด้วย ถ้าไปกระทบถึงบุคคลที่สามที่ ท่านไปเอ่ยถึงเขา นะครับ เราก็ต้อง ให้สิทธิ์หรือว่าต้องเข้าใจด้วยว่าบุคคลที่สามจะได้รับความเสียหายหรือไม่เขาอาจจะให้สิทธิ์ตามกฎหมายนะครับ ก็เรื่องนี้เป็นเรื่องระหว่างบุคคล ซึ่งผมเองก็ยังไม่ได้รับรายละเอียดอะไรนะครับ ส่วนใครจะพูดต้องรับผิดชอบตัวเอง
แต่ลักษณะการกล่าว
ก็บอกแล้วครับว่า ท่านพูดอะไร ก็ต้องรับผิดชอบในคำพูด เพราะทุกอย่างต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเรายังไม่รู้เลยว่าเป็นจริงหรือไม่ ดังนั้นเนี่ย ท่านผบ.ตร.พลเอกต่อศักดิ์สุวิมล ท่านก็คงรับทราบ และท่านก็คงจะใช้สิทธิตามกฎหมายของท่านนะครับ
อีกครั้งมีการกล่าวอ้างว่าบุคคลสูงสุดในสตช.ณ ปัจจุบัน
ครับ
มีการสั่งการให้ผู้กำกับโทรไปเจรจาสอบถามเรื่องว่า มีบุคคลสูงสุดของสตช.เข้าไปเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่ในเส้นทางการแฉครั้งนี้
ครับ
ตรงนี้ใช่ตัวท่านไหม
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ผมแน่นอนนะครับ ผมไม่เคยติดต่อหรือเคยโทรไปอะไรเลย แล้วก็ไม่เคยใช้ใคร ก้มหน้าก้มตาทำงานอย่างเดียวครับ
ข้อมูลที่คุณษิทรามีการเปิดเผยออกมาท่านเคยทราบหรือเคยเห็นเคยได้ยินมาบ้างไหมครับ
ไม่เคยครับ ซักผมเหมือนเป็นพยานศาลเลย <laughs> ไม่เคยได้ยิน
ไม่เคยได้ยินเรื่องที่เมืองทองธานีบ้างเลยเหรอครับของ2 หน่วยงาน3หน่วยงาน
ไม่เคยครับ ไม่เคยยุ่งเรื่องส่วนตัวใคร
แต่การที่กล่าวอ้างถึงองค์กรสตช.เนี่ยถึง3หน่วยงานเลยเนี่ยนะ ตรงนี้เราจะมีการพิจารณาหรือว่าจะมีการสืบสาวเราเรื่องในกรณีดังกล่าวไหม
ก็ในเมื่อปรากฏอย่างนี้แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมีผู้ร้องเรียน แล้วได้รับรายงานก็เข้าสู่กระบวนการตรวจสอบไป นะครับ
ได้มีการสอบถามไปทางผู้บัญชาการไซเบอร์หรือว่าผู้บัญชาการสอบสวนกลางหรือผู้การของแต่ละหน่วยที่มีการเอ่ยชื่อมาบ้างไหมครับ
ยังครับ วันนี้กำลังประชุมกตล.อยู่ยังไม่ได้สอบถามเลย
แต่ถ้าการกล่าวอ้างออกมาแล้วไม่มีหลักฐานจนทำให้องค์กรสตช.เนี่ยเสื่อมเสียเนี่ยท่านเองในฐานะผู้นำเหล่าทัพเนี่ยท่านจะดำเนินคดีกับทนายตั้มไหม
เดี๋ยวรอให้ฝ่ายกฎหมายเสนอมานะครับ ก็ผมบอกแล้วว่าใครพูดอะไรก็รับผิดชอบ ด้วย ถ้าฝ่ายกฎหมายเสนอมาว่าอะไรที่ทำให้องค์กร บุคคลก็ส่วนบุคคลนะครับ แต่ถ้าองค์กรเสียหาย แล้วต้องดำเนินคดีไปตามกฎหมาย ก็ว่าไปตามนั้น
แต่ดูแล้วเรื่องนี้มันเหมือนไม่จบว่าอีกฝ่ายหนึ่งส่งลูกน้องออกมาอีกฝ่ายหนึ่งเหยียบขากันดูแล้วดูทรงแล้วมันจะไม่เลิกกันง่ายๆในทางท่านรักษาการผบ.จะเอาไงเนี่ย
<laughs> เอายังไง ผมทำงาน ทำเพื่อประชาชน จับกุมคดีที่มันผิดกฎหมายอย่างเดียวนะครับ ความขัดแย้งระหว่างใครที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ผมเป็นผู้นำองค์กรตอนนี้นะครับ ซึ่งรักษาการ ขอทำงานดีกว่าครับ แล้วอยากจะให้ช่วยกัน ให้พี่น้องประชาชนช่วยผมในเรื่อง การทำงานให้กับตำรวจด้วยตำรวจก็จะดูแลพี่น้องประชาชน ส่วนความขัดแย้งของใครก็เป็นไปตามพยานหลักฐานที่ว่ากันไปนะครับผมไม่แทรกแซงเด็ดขาด นะครับไม่แทรกแซง ได้รับรายงานอย่างไรก็จะพิจารณาไปตามกระบวนการของกฎหมายเท่านั้นเอง
แต่ทุกอย่าง
แบบนี้คนจะมองว่าท่านลอยตัวไหมคะเพราะว่ายังไงก็นั่งรักษาการ
ไม่ลอยตัวขนาดนี้อ้วนปึ๊กเลยไม่ลอยตัวไม่ลอยตัว ก็บอกแล้วว่า ได้รับรายงานอย่างไรก็จะพิจารณาไปตามนั้นนะครับ
แต่ท่านก็หนีปัญหาไม่พ้นนะในการที่เป็นผู้นำ
ไม่หนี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 เด็ดขาด ตราบใดที่รักษาการตำแหน่งนี้และมีบทบาทหน้าที่ตามพระราชบัญญัติแห่งชาตินะครับ มาตรา108 109เนี่ยผมไม่หนีเลยไม่หนีเด็ดขาด
ท่านครับภาพลักษณ์ขององค์กรตำรวจนะครับ ที่มันดูที่ประชาชนเขาบอกว่ามันแย่แล้วตอนนี้ท่านจะทำยังไงครับ
ก็เป็นมุมมองครับเป็นมุมมอง ก็ถึงบอกว่าช่วยกันตอนนี้ผมก็ให้ตำรวจเนี่ย ขับเคลื่อนแล้วก็อยากให้ทุกฝ่ายทุกส่วนช่วยกันนะครับ แล้วก็ยังมั่นใจครับว่าจริงๆองค์กรระบบเราดี